วันนี้เรามาดูดอกลำไยนะครับสวนใครนุช
สวนน้องเอกรถเก็บค่ะ
อนุชมีไม้หรือเปล่านะ
ฮะมีจ้ะ
เอามีนะครับส่วนน้องเอกรถเก็บลำไยสายเจ๊เหน่งนะครับหรือสายเหลียงนะครับเนี่ยครับโอ้โหออกดอกมาแล้วกับสูตรสารทางใบ
ค่ะ โอ้โห ไปนู่นเลย
ที่น้องเอก จุดประสงค์ของน้องเอกที่ใช้คืออยากจะให้ลำไยออกดีนะครับและน้องเอกก็ได้เก็บลำไยสวนผมมาประมาณ4 ปีแล้วนะครับจนอดใจไม่ไหวแน่นอน
อืม เห็นทุกปีทุกปีอะเนาะ
นะครับถามปรึกษากันอยู่ทุกปีจนน้องเอกบอกพี่ชาตรีผมตัดสินใจแล้วปีนี้ผมขอใช้สูตรพี่ชาตรีแล้วกันเราก็ยินดีแนะนำเลยนะครับแล้วภาพบรรยากาศแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับสวนน้องเอกนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์น้อยมีความสมบูรณ์มากและต้นที่ต้นเล็กต้นใหญ่ปัจจุบันออกดอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินลงมาดูกันว่าบรรยากาศแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นมากับสูตรสารทางใบแล้วทำให้มันมีความสุขตรงไหนความสุขเกิดขึ้นได้ไงมันเกิดจากบรรยากาศที่เห็นจากดอกนี่แหละนะครับเราเดินเข้ามาดูเลย
สวนน้อย
ฝั่งเข้ามาต้นนี้ก็จะต้นใหญ่หน่อยนะฮะ ได้ยินเสียงตัดหญ้าแสดงว่าน้องเอกจะต้องอยู่ในสวนนะครับ
ฝูงบินต่ำ จ้ะ
แต่เราคงไม่ไปยุ่งกับเขาหรอกครับ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องก็จะทำงานนะฮะ
อย่างนี้เนี่ยพอเป็นดอกแล้วเราต้องบำรุงต้นอย่างหนักหน่วงเลยไหม
ดูดิ ใช่ครับเพราะว่าบางโซนอาจจะมีโซนที่เราเรียกว่าใบเล็กนะฮะ
จ้ะ
ใบเล็กหน่อยนะครับ
ค่ะ
ต้นไหนที่
แต่ช่อสมบูรณ์ดีนะ
ใบสมบูรณ์ครับ ก็จะออกมาเต็มพุ่มเลยน้องเอกบอกว่าผมไม่อยากบอกหรอกครับว่ามันออก 100% น่ะเดี๋ยวก็จะหาว่าผมโม้
อ่า
วันนั้นจะเจอกันน้องเอกที่สำนักงานกิฟฟารีนใช่ไหมฮะก็ออกหมดเลยนะดูดิแขน
อืม
งออกหมดเลย
ไปหมด
น้องเอกครับไว้ใจได้เรื่องการพ่นครับดูจากแขนงนะฮะเพราะน้องเอกบอกว่าผมเป็นคนที่มือหนักพอสมควรพี่นะครับฉีดประมาณ2 เท่าครึ่งถึง3ของการพ่นยาปกติต้นไหนที่ใบสมบูรณ์ใบใหญ่ก็จะออกมาสวยงามตัดกับสีดอกมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินมาดูกันข้างในฮะ สวยงามจริง เดินเข้ามาดูเลยนุช ไปทางนี้ไหมเดินเข้าทางนี้นะ
โอ้โหต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ครับต้นใหญ่ฮะ
ต้นใหญ่มาก อยากเชิญชวนรถเก็บด้วยนะคะ
ใช่ครับรถเก็บลำไยครับ
รถเก็บ
ทุกท่านก็มาลองใช้สูตรสาร
ทุกสายงานค่ะมาลองใช้สูตรชาตรีได้เลย
คื อถามน้องเอกได้เพราะน้องเอกก็เก็บผลผลิตของผมมาทุกๆปี
ค่ะ
น้องเอกจะมีรถเก็บ2 คันนะครับบางปีเก็บ ปลาไป 600-700 ตะกร้าก็มีนะ
ค่ะ
ใช่นะครับที่ได้เก็บต่อวันนะฮะ
จนมั่นใจมาใช้สูตรเรา
นะครับ ใช่ครับเรื่องลูกน้องเอกเคยเห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยพี่ชาตรีทำลูกใหญ่อยู่แล้ว
จ้ะ
พี่ชาตรีทำลำไยลูกร่วงน้อยอยู่แล้ว
อ่าฮะ
พี่ชาตรีทำลำไยคนงานผมได้ตังค์ตลอดเลย
จ้ะ
ไปเก็บนะครับแต่ส่วนเรื่องดอกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาบ่มเพาะความรู้สึกบ่มเพาะการตัดสินใจ
ใช่
กับข้อมูลที่รับมาทุกๆปีนะครับไม่งั้นนะมันจะตัดสินใจกันยากเราเดินไปดูมุมนี้นะวันนี้เขามีไม้คงไม้ค้ำแล้วนด
มา ตัดหญ้าเพลินเลย
นี่ครับว่านี่ดูออกดอกดู
ฮะ ตกใจหมดหือ หักทิ้งเลยไหมปุ้ย <laughs> สงสารเขา
นี่คือโดนละอองหรือเปล่า
ใช่
โดนละอองนะเดินมาดูมุมนี้ไหม เราเดินมาดูมุมนี้กันหน่อยฮะ เฮ้ยพึ่งปะเนี่ย
ต้นนี้สมบูรณ์หน่อยก็จะช่อสวยเลยนะคะ
นะฮะ ดูครับนุชดอก แจ๋วไหม นี่ สวยงามจัด ว่าแล้วหลงสวนเลยเนี่ยนี่ต้องรดน้องเนี่ย ดูตรงที่เขาตัดหญ้าเดินเร็วๆดูนุช
โหแล้วเนี่ยแขนงออกหมดเลย
ขนมขแขนงออกหมด
ใช่
เราแอบมาดูดีกว่าว่าใช่น้องเอกเปล่าคนตัดหญ้าเนี่ย แต่เดี๋ยวต้องฟื้นใบหน่อยนะครับเพราะว่าใบมันเหมือนว่าใบมันไม่เยอะ
ค่ะต้องฟื้น
ต้องฟื้นเดี๋ยวมีปีนี้มีตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งครับคือลิควิดแมงกานีสครับ
มีสูต รเด็ด ใช่ค่ะ สำหรับแปลงไหนนะคะที่แบบต้นโทรมใบโทรมและกังวลเรื่องการติดผลการเลี้ยงลูกติดต่อเรามาได้เลยนะคะใช้สูตรไหนมาก็ตามแต่
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ
เผื่อเราช่วยได้นะคะเพราะว่าทำลำไยไม่ใช่แค่ให้ออกดอกนะคะทำให้มันได้เก็บเนี่ย มันต้อง ใส่ใจเรื่องใบให้มากเลยค่ะ โอ้โหออกหมดเลยนะคะเนี่ย
ผมว่าไม่น่าใช่เอกแล้วครับน่าจะเป็นคนงานอ่ะ
เอาเลย <laughs> อุตส่าห์ตามเสียงมา
ไม่แน่ใจเลย
เอาเหรอ อ๋อ
ยังไม่บานนะครับ
อ่าฮะ
นี่ถ้าเกิดบานแบบตัวผู้แบบนี้ยังไงดกแน่นอนนะฮะ
จ้ะ
เรื่องบานแบบดอกตัวผู้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเราฝากกดไลค์กดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ผมชาตรีกับตากล้องสุดสวยของผมนุชไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ